สวัสดีครับ วันนี้มาดูผักสาบงามๆนะครับ งามมากนะครับ เพราะว่า ทอดยอดเลื้อย นะครับ แต่ละต้น แต่ละต้นนี่ทอดยอดเลื้อยแล้ว อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ พวกเนี้ยนะครับ ต้นกล้าส่วนใหญ่ ต้นชำส่วนใหญ่นี้ กำลังทอดยอดนะครับ งามมาก บอกเลยว่า เหมาะมากใครที่ อยากทำสวน ผักสาบนะครับ พี่น้องท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆหรือไม่ก็ที่จะมีกำลังพอที่จะ ขับรถมาซื้อนะครับ ต้นกล้าผักสาบนะครับ เพราะว่า มันทอดยอดเกือบหมดนะครับ แต่ละต้นเนี่ยนะครับ พากันทอดยอดแล้วก็คือพร้อมที่จะขึ้นร้านนะครับ พร้อมที่จะปลูกมากนะครับ พี่น้องท่านไหนที่อยู่ใกล้เนี่ยอยากรับเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ ก็ผมก็มีการลด ค่าต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็ เพื่อจะได้ช่วยค่าน้ำมันให้ด้วย นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ อย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ย ทอดยาวละ นะครับ อย่างเงี้ยยาวละ นะ พวกที่ต้นที่สั้นๆอย่างนี้ก็พากันเริ่มทยอยที่จะ ทอดยอดเหมือนกัน นะครับ อยู่ในแปลงนี้มีประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ถึงไหม 7 3 21 1,500 ถึง 1,800 น่าจะประมาณนี้ นะครับ ท่านไหนที่อยากจะทำแปลงขนาดใหญ่นะครับ หรือไม่ก็แปลงขนาดเล็กก็ได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้ก็ ขับรถมาซื้อเอาได้ เป็นอะไรที่ คุ้มมาก น่าปลูกมากนะครับ นี่ฝนตกลงมานิดหน่อยก็ ใบเริ่มไอ้นี่ละเริ่มมีปัญหา เรื่องราเพราะว่าผม ยังไม่มี อะไรนะ การฉีด ยังไม่มียาที่จะมาฉีดนะครับ ต้องอาศัยการเด็ดใบ ของเขาออกก่อนนะครับ พวกราสนิมเนี่ยนะครับ ที่มากับ น้ำฝนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าจะให้ส่งใช่ไหมส่งก็ได้นะเพียงแต่ว่า มัน มีน้ำหนักนิดนึงนะ น้ำหนักก็ตามจริงนะครับ ก็เนาะ ค่าต้นพันธุ์ก็ต้นละ 20 บาท โอเคนะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักมานะครับ ที่เบอร์ 0892736905 แอดไลน์ ID ก็ได้นะครับ ที่เบอร์นี้ครับ แล้วพบกันครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ